สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอเกงยีนรีวายห้าศนะครับเกงยีนรีวายห้าย์มือ2ตัวนี้นะครับรหัส1นึนหะครับหรือรหัสร้อยอดนั่นเองหนึ่งศย์หนึ่งสวยๆนะครับขนาดตามป้ายนะครับ W บยูยสดสาสิบสองนะครับนี่สวยๆนะครับณลุณล้าคนี่าตามป้ายนะครับขนาดตามป้ายเอลอ๋อขออภัยครับเอล ยาวทั้งตัว40.2ปลายขา7.5งาน UK นะครับนั้นว่าจริงเนี่ยอ่าว่าจริงไม่ได้ตามป้ายตามป้ายด้านเอาใหม่เอาใหม่สัไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาต่อตเลยอ่าราคา1,250บาทเป็นงาน UK นะครับสงสัยเช้าๆาเพราะขาบเบลอนะครับวันนี้ทำคลิปเช้านะครับป้ายประกินนะครับรุ่น5 0าศูนย์หนนี่นะครับ ปารเรดแท็บสกินลีไวสวยนะครับลายขาครับลายขาตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ไม่มีตำหนิแทบจะไม่มีตำหนิเลยครับตัวนี้ให้ดูด้านนอกด้านในด้วยนะครับตะเข็บปริมโพงครับการเย็บปลายขาเป็นการเย็บแบบได้เดียวหรือการเย็บแบบซิงเกิลน,นี่นะครับตามที่ให้ดูเลยนะครับ ต่อกันที่รายละเอียดด้านในกันนะครับอ่าใต้แครตัวนี้จะเป็นปใายแคร์ใต้กระเป๋านะใต้กระเป๋าด้านขวา้า้แคร์จะพิเศษหน่อยน UK เนี่ย UK งานยุโรปนี่นะครับใบแรกบ่งบอกถึงวิธีการเก็บรักษาใช้น้ําอุณหภูมิเท่าไหร่ในการซักซักยังไงรอย,ยังไงนะครับนี่ด้านหลังครบทุกอย่างด้านหลังนี้จะมีครบทุกอย่างนะครับ p o สถานที่มาของเขานะครับนี่เมดอินยูเคครับบรรทัดแรกเลยอินชัดเจนครับเลขกระดุมก็อยู่นะครับนี่นี่นะครับมาต่อกันที่กระดุมนะครับกระดุมกระดุมตัวนี้สามเม็ดนะครับไม่รวมเม็ดบนสุดนี่นะครับเม็ดบนสุดจะอยู่ตรงนี้ อ่าเมื่อกี้ป้ายแคร์นะครับลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งป้ายแคร์เขาเนี่จะเป็นป้ายเรดแบบอยู่ในไฟเดียวกันนะอยู่ในนี้นนอ่าจะอยู่ในนี้หมดเลยนี่นะครับบังบงอ่านี่นะครับแถบสินด้วยจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นีไงนี่ยก็ทําเป็นแถบตรงนี้ริบบิ้นเงินเหรอเออนะริบบิน้นไหมนี่เห็นนี่นจะสลักตรงนี้ไว้ จะเป็นเงาเงาบินไงจริงๆจะต้องเงาเงาในดูลิมข้างนี้นี่แทบอ่านะครับเฉดสีสสสนะครับเฉดสีสวยๆนะครับตัวนี้เข้มเข้ม <ๆ S 1> สุดเลยครับอ่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่เบอร์โทร0961519525นะครับขอบคุณครับ